สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหมูวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเช็ค สัตว์แม่หมูนะครับนี่อันนี้เป็น รุ่นแม่สุกรทดแทนครับทั้งหมดเลยครับนี่โอ้โห คุณเต็มอัตราศึกครับราคาก็ลงครับ อันนี้เป็นตัวผู้ อันนี้แม่เพิ่งหย่านมมา นี่ครับเรามาเช็คครับเช็คเช้าเย็นเช้าเย็นนี่ ขึ้นแล้วครับอันนี้ นี่ก็ใช่ครับ ซ้อมผสมเดี๋ยวเราจะเช็คดูว่านิ่งหรือไม่นิ่ง ครับ วันนี้น่าจะขึ้นวันนี้แหละครับเนี่ยเพิ่ง เจอครับ ต้องดูเสียงตัวผู้ด้วยว่าขึ้นหรือไม่ครับนี่ อันนี้ยังไม่นิ่งครับ แบบนี้ยังไม่นิ่ง ยังต่อต้านตัวผู้อยู่ ถ้าเขานิ่งก็จะนิ่งเลยครับตอนนี้